ท่านผู้อำนวยการศูนย์ฝึกอบรมนะคะท่านวิทยากรแล้วก็ผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านวันนี้เป็นอีกวาระหนึ่งนะคะที่ได้มีโอกาสมาพบท่านซึ่งทำหน้าที่ปฏิบัติงานอยู่หน้างานนะคะก็ได้มีโอกาสที่จะมาพบแล้วก็พูดคุยและอาจจะมีโอกาสได้ แบ่งปัน ข้อคิดความเห็นให้กับท่านนะคะในฐานะที่เราอยู่กรุงเทพมหานครด้วยกันนะคะในประเด็นแรกเลยต้องบอกว่า ท่านผู้ราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรท่านมีนโยบายที่เห็นชัดเจนนะคะพูดถึงเรื่องของนโยบายหลักๆ6ด้านคือท่านอยากจะขอพลังร่วมจากทุกคนเพื่อจะร่วมสร้างกรุงเทพมหานครให้เป็นมหานครแห่งความสุข มหานครแห่งความปลอดภัยมหานครแห่งการเรียนรู้ มหานครแห่งโอกาสสำหรับทุกคน แล้วก็เป็นมหานครแห่งอาเซียนนอกเหนือไปจากมหานครสีเขียวอีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆอันนี้ก็คือกรอบที่เห็นค่อนข้างชัดว่าเราควรจะต้องช่วยกันทำอย่างไรนะคะแต่พอไปถึงหน้างานแต่พูดมันเหมือนเป็นนามธรรมนะแต่บนรูปธรรมจริงๆเนี่ยมันคืออะไรบ้างท่านทั้งหลายที่อยู่หน้างานแน่นอนเชื่อเผื่อว่ากรุงเทพมหานครจะเป็นมหานครแห่งความสุขได้นะคนที่อยู่ในพื้นที่ ก็ต้องมีความสุขแต่ว่าขอโทษนะคะมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพวกเราเท่านั้นนะมันขึ้นอยู่กับอีกหลายเรื่องด้วยกันแต่ว่าหลักๆเนี่ยกรุงเทพมหานครก็คือเป็น จะเรียกว่าอะไรดีเป็นหน่วยงานที่ ทำงานหนักอะ เพราะว่าหลักๆก็คือต้องให้บริการกับประชาชนเพื่อให้ประชาชนที่อยู่อาศัยในพื้นที่กรุงเทพมหานครไม่ว่าจะมีทะเบียนบ้านหรือไม่ก็ตามเนี่ยนะคะให้ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี พอสมควรนะคะดีเลิศประเสริฐศรีมันอาจจะไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าดีพอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นความเกี่ยวข้องที่เกี่ยวกับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนก็มีเยอะแยะไปหมดเลยนะคะตั้งแต่เรื่องของสิ่งแวดล้อมทางกายภาพต้นหมากรากไม้ฟุตบาทโอ้ยอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะบ้านเรือนที่อยู่อาศัย การจราจรนะคะทั้งหลายทั้งปวง คนที่อยู่ในกรุงเทพไม่มีวันรู้เลยว่ากรุงเทพมหานครนั้นไม่ได้มีอำนาจที่ทำเรื่อง เพราะฉะนั้นท่านก็ตกเป็นเหยื่อ ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเพราะทุกคนก็หันหาว่าอันนู้นไม่ดีอันนี้ไม่ดีก็นึกว่าเป็นของกรุงเทพมหานครหมด น้อยคนมั้งคะที่จะรู้ว่าเสาไฟหนึ่งต้นมีหน่วยงานดูแลสัก50หน่วยงานมั้งคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะยุ่งมาก แต่ว่าอันนั้นก็ไม่ใช่ข้อแก้ตัวและไม่ใช่ข้ออ้างนะคะที่จะบอกว่าพวกเรานั้นไม่สามารถจะให้บริการกับประชาชนได้อย่างแย่ที่สุดก็คือว่าเราก็ต้องรับเรื่องและคอยช่วยประสานงานให้กับประชาชน เพราะฉะนั้นจริงๆหลักๆนะคะวันนี้อยากจะฝากไว้สั้นๆเดี๋ยวท่านจะได้ใช้เวลา ฟัง แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกับท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะคะก็มีอยู่ 2-3 เรื่องด้วยกันที่อยากจะ แบ่งปันนะคะ ง่ายไหมยากไหมงานท่านยากหรือง่ายคะ ยากง่าย คนนั่งแถวหน้าต้องเป็นนักเรียนต้องตอบคำถามเพราะข้างหลังไม่เห็นตา ไม่ง่ายถูกต้องไม่ง่ายเลยเพราะว่างานใดๆก็ตามที่ไปเกี่ยวกับคนนี่นะคะ ขอให้เชื่อเลยว่ามันขอโทษนะคะใช้คำธรรมดาโคตรยากเลยเพราะฉะนั้น หนึ่งอยากให้กำลังใจนะคะทุกท่านเลย แล้วก็ชื่นชมที่ท่านเลือกทำงานอยู่กับกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครบางทีท่านสวมชุดข้าราชการนานเกินไปนะ บางคนมีใครไหมคะเพิ่งทำงาน2 ปี มีไหม2 ปีอาจจะยังไม่ค่อยรู้สึกเบื่อเท่าไหร่นะหรือไม่รู้สึกคุ้นชินแต่หลายท่านมีใครไหมคะเกิน20โอ้อันนี้ต้องขอบคุณตบมือให้หน่อยสิคะเนี่ย เกิน20 ปีนี่เก่งมาก เก่งมาก ยังมีความสุขหรือเปล่าคะ ใช้ได้ คืองานใดๆก็แล้วแต่เนี่ยท่านต้องมีความสุขในการทำงานท่านถึงจะไปรอดเพราะถ้าท่านไม่มีความสุขแล้วท่านไปไม่รอดแน่นอนมีความทุกข์ทั้งปีตายและนานๆเกิดมาทีนึงเนี่ยนะคะไม่รู้ชาติหน้าจะเกิดได้หรือเปล่าเนี่ยนะคะก็ต้องทำอะไรให้มันมีความสุขหน่อยต้องขอบคุณนะคะแล้วก็ชื่นชมให้กำลังใจจริงๆ เพราะว่างานไม่ง่ายงานหินมากนะคะการที่จะต้องให้บริการกับประชาชนนั่นน่ะโอ้โหมัน108 1,900อ่ะไม่รู้ยังไงดีนะคะแต่ว่าสิ่งที่อยากจะฝากไว้ให้คิดเนี่ยนะคะก็คือว่าไหนๆเราก็เลือกนะคะ มาทำงานให้กับกรุงเทพมหานครท่านต้องรู้ก่อนในเบื้องต้นว่ากรุงเทพมหานครไม่ใช่เป็นเพียงอีกหนึ่งจังหวัดใน77จังหวัดของทั้งประเทศไทยนะ แล้วก็ไม่ใช่รัฐบาลท้องถิ่นธรรมดา หลายคนก็จะบอกว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนี่ถ้าเผื่อข้อสอบไม่รู้สอบเพิ่งเข้ามาเมื่อ2 ปีที่แล้ว โดนข้อสอบนี้ป่ะมันจะมีอยู่2ที่นั่นเองคือพัทยากับกรุงเทพมหานครแต่ถามว่า พยักหน้าเดี๋ยวถามต่อนะ แล้วบอกว่าแล้วพิเศษแบบไหนอะยังไงอะถึงพิเศษอะ มันพิเศษยังไงคะหนึ่งแน่นอนผู้ราชการมาจากการเลือกตั้งนะคะ แต่อันที่พิเศษยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยก็คือความที่ไม่มีอำนาจ โดยตรงและเต็มรูปแบบจราจรเราก็ไม่ได้ดูแลแต่คนว่าตลอดแล้วใครจะลงเลือกตั้งเป็นผู้ว่านะคะแหม เรื่องปัญหาการจราจรเป็นเรื่องใหญ่ทั้งๆที่ไม่มีใครรู้เลยว่าพื้นผิวการจราจรนั้นกรุงเทพมหานคร ไม่เคยได้ดูแลไปซ่อมไฟให้ไปติดไฟให้ ไปทำแผนที่ real time traffic ให้เพื่อจะให้คุณพี่ตำรวจใช้ในแต่ละป้อมมันจะได้มองเห็นแล้วก็เปิดให้มันโฟลว์ทั้งหมดนะแต่คุณพี่จราจรเป็นคนเลือกว่าจะใช้หรือไม่ใช้ หลายคนอาจจะไม่เลือกเลือกดูตรงเนี้ยสี่แยกตรงฉันตรงเนี้ยโดยไม่ได้ดูอีก 5-6 แยกที่มองไม่เห็น ไอ้อย่างเงี้ยกรุงเทพมหานครไม่มี ท่านผู้ว่าอยากจะเอาสายไฟลงดินในถนนต่างๆที่มันสวยงามนะคะนอกเหนือจากสีลมซึ่งไปแล้วนะคะ ทำได้ไหมคะ โอ้โหต้องคุยกับการไฟฟ้าค่ะ อย่างนี้เป็นต้นนี้นะคะต้องคุยกับใครคะโทรศัพท์ที่ร้อยท่อกันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะคะเยอะแยะไปหมดเลยเพราะฉะนั้นอยากจะบอกให้ท่านทราบเพียงแต่ว่า1กรุงเทพมหานครไม่ใช่เพียง1จังหวัดในอีก77จังหวัดธรรมดาและไม่ใช่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษที่ธรรมดาชื่อพิเศษตรงนี้มันพิเศษจริงๆเพราะกรุงเทพมหานครนั้นเป็นอภิมหานครที่มีคนอาศัยอยู่เฉพาะที่มีทะเบียนบ้านก็เกือบ6ล้านแต่ที่ไม่มีทะเบียนบ้านอีกเกือบ2เท่าอีกเกือบเท่าตัวเพราะฉะนั้นท่านให้บริการกับประชาชนแบบชนิดที่เรียกว่ามันไม่มีวันรู้จบ ประชาชนที่อยู่ในนี้ประมาณ 10-11 ล้านคนแม้จะกระจายไป50 เขตนะคะแต่ก็ไม่เบาค่ะเยอะทีเดียว แล้วก็เป็นอภิมหานครที่มีความหลากหลายสูงมาก หลากหลายทั้งในเรื่องของตัวประชากรเองนะคะ ไม่ใช่เฉพาะคนไทยที่มีเลขประจำตัว13หลักแต่จะมีคนอื่นที่มาอยู่ด้วยในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่อาจจะไม่ได้พูดภาษาเราที่อาจจะไม่ได้มีวัฒนธรรมเหมือนอย่างเรามีความแตกต่างมากทีเดียวทั้งในเรื่องวิธีคิดและวิถีชีวิต และมีความไหวตัวสูง มีการก่อสร้างอยู่ตลอดเวลาวันนี้เราบอกว่าเราได้รับเรื่องไปดูที่แคมป์ของคนงาน อีก3วันถ้าเราไม่ไปทันทีนะคะอีก3วันแคมป์หายหมดแล้ว ความไหวตัวสูงมากเพราะฉะนั้นที่บอกนี่อยากจะให้ท่านทราบ ว่าให้ท่านได้ภาคภูมิใจ เพราะคนที่ทำงานให้กับกรุงเทพมหานครจะเป็นกระบี่มือสามไม่ได้เลย ท่านตายลูกเดียวค่ะ เพราะท่านจะต้องถูกตรวจสอบอยู่ตลอดเวลาและจะถูกร้องอยู่ตลอดเวลา ท่านถึงต้องเป็นกระบี่มือหนึ่งไงคะท่านทำงานได้ทุกรูปแบบทุกหน้างานประเดี๋ยวมีแล้วความไม่สงบทางการเมืองเพราะอะไรกรุงเทพมหานครอย่างที่บอกค่ะไม่ใช่อีกหนึ่งจังหวัดเท่านั้น แต่เป็นศูนย์กลางของทั้งเศรษฐกิจเป็นศูนย์กลางของทั้งสังคมและเป็นศูนย์กลางของการเมืองเพราะฉะนั้นความท้าทายที่มีให้ท่านจึงมีอยู่เสมอ วันนี้ท่านมีหน้าที่ตรงนี้นะพอถึงเวลาม็อบมีท่านต้องเปลี่ยนหน้าที่หมดเลยถูกไหมคะประเดี๋ยวมีอะไรอีกภัยพิบัติ ท่านก็เปลี่ยนหน้าที่อีกเหมือนกัน เอาตัวเองยังแทบจะไม่รอดเลยแต่ว่าต้องไปดูแลประชาชนเขาอีกเยอะแยะไปหมดเลยเก่งมากค่ะต้องขอชมนะคะแต่ในความชมนั้นก็ขอแถมท้ายไปหน่อยแล้วกันนะคะว่าท่านจะได้รับคำชมมากขึ้นไปอีกและท่านจะมีความสุขใจมากขึ้นไปอีกเยอะเลยถ้าเผื่อว่าหนึ่งอยากจะฝากไว้ในการทำงานให้บริการแบบนี้นะคะ ถ้าท่านมีทัศนคติเชิงลบ ต่อใครก็แล้วแต่ทั้งเพื่อนร่วมงานและทั้งประชาชน ท่านจะไม่มีความสุขเลยเพราะฉะนั้นข้อแรกที่อยากจะฝากคือท่านต้องมีความสุขค่ะท่านต้องมีทัศนคติเชิงบวก อย่าไปมัวมองในสิ่งที่ขาดทำไอ้นู่นก็ไม่ได้ทำไอ้นี่ก็ไม่ได้เพราะไอ้นี่ก็ไม่มีไอ้นู่นก็ไม่มีคิดสมัยเพราะอะไรที่มีบ้างอยู่ตรงโต๊ะอยู่ตรงตัวเรามีหนึ่งหัวมีสองมือมีสองขามีหัวใจ ทำงานไปได้อีกเยอะเลยค่ะ งบประมาณไม่มีในชีวิตนี้บางทีเราก็ติดลบเหมือนกันใครมีบัญชีตัวเลขเงินเดือนติดลบมั้งคะ มันมีอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นอย่าไปนึกในสิ่งที่ขาดนึกถึงในสิ่งที่มีว่าเราจะทำอะไรได้บ้างเพราะฉะนั้นทัศนคติเชิงบวกจึงเป็นความสำคัญอย่างใหญ่หลวง ใหญ่หลวงที่สองนี่ก็คือเรื่องของการที่ท่านจะต้องคิดอย่างนี้ เวลาเราให้บริการคนเนี่ยต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรา เราอยากให้เราได้รับการปฏิบัติอย่างไรก็จงปฏิบัติอย่างนั้นต่อผู้อื่นก็เช่นเดียวกัน ที่พูดนี้เป็นสูตรสำหรับคนในครอบครัวด้วยนะคะรวมถึงคู่ชีวิตที่อยู่กับท่านด้วย เราอาจจะไม่ถูกใจกันหรอก24ชั่วโมงแต่ต้องคิดเสมอว่าเราต้องทำอะไรคะเราอยากจะอยู่ด้วยกันต่อไปใช่ไหมคะก็ต้องบรรยะบรรยังกันเอาใจเขามาใส่ใจเราไอ้อย่างนี้ขอยื่นไปถึงประชาชนด้วยนะคะหนึ่งทัศนคติเชิงบวกสองก็คือว่า ท่านจะต้องคิดเอาใจเขามาใส่ใจเราสองเรื่องพอไหมคะไม่พอค่ะที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับท่านทั้งหลายที่ปฏิบัติงานอยู่หน้างานคือการสื่อสาร เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีคนร้องเรียนที่ห้องนี้น้องๆเขารับโทรศัพท์จนเบื่อแล้วมีคนร้องเรียนไม่รู้เรื่องอะไรนะคะก็โทรศัพท์กันอยู่เรื่อยร้องเรียนทั้งๆที่บางทีไม่ได้อยู่ในสายงานที่รับผิดชอบวันหนึ่งมีผู้จัดการคอนโดแถวสุขุมวิทโทรศัพท์มาบอกว่าฝาท่อแตกที่ตรงบริเวณใกล้ๆของเขานั่นน่ะนานแล้วไม่มีใครไปทำอะไรนะมีคนไปวัดอยู่นั่นนะคะแต่ว่าป่านนี้หลายเดือนผ่านไปแล้วยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะเขาก็ไม่รู้อะไรเกิดขึ้นให้ช่วยไปตามทีได้ไหม น้องที่หน้าห้องเขาก็ทันทีไม่ต้องคอยอะไรเลยก็รีบโทรศัพท์ไปเรียนท่านผู้อำนวยการเขตว่ามีเรื่องร้องตรงนี้ฝากช่วยท่านดูนิดนึง ในขณะที่ท่านผู้อำนวยการเขตยังไม่ทันสั่งการเลยนะบังเอิญมีเจ้าหน้าที่เขต เวียนไปตรงนั้นพอดีรปภ.ก็บอก โดยที่ยังไม่ได้ เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ได้รับเรื่องจากผู้อำนวยการเขตนะคะรปภ.รายงานทันทีเจ้าหน้าที่ก็ ไล่เรียงถามว่าเอ้าแล้วเป็นยังไงทำไมมันถึงแตกอะไรอย่างนี้นะเข้าใจว่านะรปภ.เขาคงบอกว่ารถบรรทุกอาคารหนักๆมันคงทับไปแล้วมันก็แตก อยากจะให้ท่านทายจังเลยอ่ะ เขียนลงใส่กระดาษอ่ะดีไหม ทายว่าเจ้าหน้าที่เขตของเราตอบว่ายังไง ใครอยากลอง ใครอยากลอง วันนี้มีใครมาจากเขตอีกไหมคะงวดที่แล้วจะมีมาจากเขตเยอะมีใช่ไหมคะท่านคิดว่าเจ้าหน้าที่เขตจะตอบว่าไงคะ ให้เดา หลังจากที่ไถ่ถามแล้วเนี่ยรปภ.บอกว่า รถใหญ่อะรถใหญ่ๆมันทับแตกแล้วก็จริงๆก็ เคยส่งคนมาวัดแล้วแต่เห็นหายไปนานเนี่ยเจ้าหน้าที่เราตอบว่าไงทราบไหมคะ เดาไม่ได้ใช่ไหมคะ ไม่มีใครในห้องนี้น่าจะเดาได้หรอก เขาตอบว่าเอ้า งั้นต้องไปตามหาสิไอ้รถบรรทุกที่มันทำแตกเนี่ย โอ้โหผู้จัดการคอนโดกระหน่ำเลยอุณหภูมิสูงปรี๊ดโทรศัพท์มากระหน่ำไม่ยั้งเลย เนี่ยยกตัวอย่าง เราต้องตอบไหมคะ หนึ่งถ้าไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะครับขออนุญาตรับเรื่องไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะไปตามให้ครับแล้วก็ให้เบอร์อะไรก็ว่าไปแต่ว่ามันต้องตั้งใจจริงนะในการที่ทำอย่างนี้ ให้ไปตามรถที่ทำแตกอะ ไหวไหมอะ โอ้อย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นนี่คือการสื่อสาร เราจะสื่อสารให้คนใช้พลังส่วนดีคือเราสื่อสารโดย ให้ดึงพลังส่วนดีของคนออกมาทำได้ไหมคะ ทำได้เราสื่อสารที่จะดึงพลังส่วนชั่วของคนออกมาได้ไหมคะ ได้ไหม อู้ทำไมตอบว่าไม่เคยเจอเลยเหรอคะคนบางคนพูดกับเราแม่กูอยากถีบ ไม่เคยเจอจริงๆเหรอ โอ้โหในชีวิตได้เจอมาตลอดเลยนะคะ ต้องกลั้นใจแบบชนิดที่เรียกรีบหายไปเลยไม่ต้องพูดกันเลยคือถ้าไม่งั้นแล้วส่วนชั่วของเรามันจะออกมาเต็มประดาเลยมารร้ายจะออกเต็มที่เลยนึกออกไหมคะ แต่บางคนเนี่ยโอ้โห ทำไมพูดอย่างนี้เนี่ยนะคะเราทำ500เรื่อง 8,900 ได้หมดทุกเรื่องเลยมีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสมัยก่อนเนี่ยนี่ท่านยังเด็กเกินไปเปล่าไม่ทราบนะเคยเรียนเรื่องโคนันทวิสารไหม โอเคยังทันกันอย่างนั้น คือถ้าพูดดีนี่นะเราก็มีกำลังใจที่จะช่วยทำงานให้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นการสื่อสารจึงเป็นหัวใจอีกเรื่องหนึ่งของการให้บริการประชาชน ท่านต้องคิดว่าถ้าสื่อไปแล้วทำให้เขาโกรธเป็นงิ้วนี่นะคะกรุณาอย่าสื่อและถ้าท่านทำไม่ได้กรุณาลาไปห้องน้ำค่ะให้เพื่อนอยู่แต่อย่าไปบ่อยนักนะคะเดี๋ยวเพื่อนก็ตาย อันนี้ต้องช่วยกันค่ะเราเข้าใจว่าประชาชนเวลาหงุดหงิด มันมีโอกาสมากที่จะแสดง อาการอย่างนั้นที่จะดึงส่วนไม่ดีของเราออกแต่เราต้องอดทนอย่าเผลอให้ใครดึงส่วนไม่ดีของเราออกเป็นขาดเราต้องคิดว่าเรามีส่วนดีเยอะแยะเลย เราต้องช่วยกันดึงพลังส่วนดีออกมาเพราะฉะนั้นอยากจะฝากง่ายๆอย่างนี้ค่ะว่าหนึ่งทัศนคติท่านต้องเป็นทัศนคติเชิงบวกอันที่สองคือเอาใจเขามาใส่ใจเราอันที่สามซึ่งสำคัญที่สุดในโลกก็คือการสื่อสาร อันนี้เอาไว้ใช้กับคนที่บ้านด้วยนะคะไม่ใช่ให้ใช้สำหรับประชาชนอย่างเดียวไม่ใช่ทำแต่ประชาชนแล้วลืมคนที่บ้านไปถึงบ้านสื่อสารกันอีกเรื่องหนึ่งก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นฝากนะคะทั้งหมดนี้เนี่ยการปฏิบัติงานด้วย3เรื่องนี้มันมาจากฐานที่คิดคือเรื่องของสิทธิมนุษยชนตะกี้ท่านผู้อำนวยการ พูดแล้วนะคะ3แนวคิดหลักที่อยากจะฝากไว้ก็คือ1เรื่องสิทธิมนุษยชน2ก็คือเรื่องของประชาธิปไตย3คือเรื่องสันติวิธีทั้ง3เรื่องความจริงนี้มันมีวิธีคิดฐานเดียวกันสิทธิมนุษยชนก็คือการที่เราเนี่ยต้องเคารพสิทธิของคนอื่นเขาเสมอกันอย่าเลือกปฏิบัติ อย่าเลือกเพราะเป็นผู้หญิง อย่าเลือกเพราะเป็นคนแก่อย่าเลือกด้วยสถานะแห่งเพศอย่าเลือกด้วยสถานะแห่งเศรษฐกิจและอย่าเลือกด้วยเหตุแห่งความเป็นคนไทยหรือไม่เป็นคนไทยหรืออะไรก็แล้วแต่อย่าเลือกเป็นอันขาด เมื่อสักปีแล้วมั้งคะที่เขตมีน้องคนหนึ่งเขาเป็นเกย์เอ๊ะเป็นเกย์ไหม เป็นผู้ชายที่เขาแต่งตัวสวยเป็นผู้หญิงอะใช่เกย์ไหม ไม่ใช่เขาเรียกอะไร อ๋อเหรือมีคำเพราะกว่านั้นไหม ฮะ สาว เรียกอะไรก็แล้วแต่ บัตรประชาชนเดิมเนี่ยเขาเคยดูหน้าตาเป็นผู้ชายนะคะผมสั้นแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย คำนำหน้าก็เป็นนายที่จริงหลายคนคงฟังแล้วล่ะ บัตรหมดอายุเขาจะไปต่ออายุต่อบัตร เจ้าหน้าที่เขตไม่ยอมต่อให้ถามว่าทำไม ไม่ต่อให้คะ ทำไมไม่ต่อให้อ่ะ ควรต้องต่อให้เขาไหม ต้องไหม ต้องเลยอันนี้คือสิทธิของเขาเลยที่จะมีบัตรประชาชน เพราะคุณแต่งตัวไม่เหมือนเพศของคุณเอาแล้วใครจะมาบังคับอ่ะกฎหมายตรงไหนบอกคะว่าดิฉันจะต้องแต่งตัวอย่างนั้นอย่างนี้บอกไหมคะ ท่านต้องกรุณาอย่าไปตีความทึกทักเอาเองเป็นอันขาดท่านมีหน้าที่ต้องช่วยเอื้ออำนวยให้เขาได้รับตามสิทธิที่เขาควรจะได้ เขาไม่ได้มาขอเปลี่ยนคำนำหน้าจากนายเป็นนางหรือนางสาวไอ้นั่นท่านทำให้ไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่าเขามาขอ ต่อบัตรประชาชนเฉยๆคำนำหน้าก็ยังเป็นคำเดิมอยู่ นึกออกไหมคะบอกว่าต้องให้ไปหา พยานมาว่าคนนี้ยังเป็นคนเดิมคนนี้ ที่เขตมี ลายสแกนลายนิ้วมือใช่ไหมคะ มีไหม เพราะฉะนั้นเขาจะแต่งตัวอย่างไรก็แล้วแต่สแกนลายนิ้วมือปั๊บเนี่ยมันบอกได้แล้วนี่คะว่าเป็นตัวเขาทำไมจะต้องไปเอาคนมาอีก500คนบ้านอยู่ต่างจังหวัดจะต้องมายืนยันคนนี้คือคนนี้อันนี้ยกตัวอย่างนะคะว่าทำไมถึงจะต้องทำให้ชีวิตของคนเขาลำบากยากเย็นอย่างนั้นน่ะทั้งๆที่จริงๆสิทธิเรื่องการถือบัตรประชาชนเรามีหน้าที่ที่ต่อให้เขา ถ้ายังเป็นคนเดิมด้วยลายนิ้วมือซึ่งมันเป็นเรื่องของวิธีการที่เขาใช้กันอยู่ทั่วโลกก็น่าจะทำได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นการเลือกปฏิบัติทำไม่ได้นะคะแล้วก็การสื่อสารที่จะอธิบายเขาจะนั่งฟังเขาสักนิดไหมก็ต้องมีหน่อยเหมือนกันนะคะแล้วก็ถ้าไม่เข้าใจก็กรุณาไปปรึกษาหารือนะคะคนที่เขาอาจจะพอเข้าใจมากขึ้นแล้วจริงๆดิฉันไปค้นดูมีหนังสือเวียนจากมหาดไทยตั้งแต่10 ปีที่แล้วในเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย ต้องไม่เลือกปฏิบัติต้องทำให้เขาอย่างนี้เป็นต้นนะคะคืออันเนี้ย สิทธิ ต้องมาเป็นที่หนึ่งเราเป็นเจ้าหน้าที่เราต้องดูนะคะนั่นเรื่องหนึ่งเรื่องที่สองก็คือเรื่องประชาธิปไตยที่จะบอกก็คืออันที่หนึ่งเลยเนี่ยเราต้องทำตามกฎหมาย กฎหมายมันมีว่าอย่างไรเราต้องขยันดูสักนิดหนึ่งภายใต้อำนาจหน้าที่ของเราอย่าให้ประชาชนต้องเที่ยวถือรัฐธรรมนูญมาหรือถือกฎหมายอะไรมาแล้วบอกนี่ไงข้อนี้ไง เจ็บค่ะ เจ็บ ดิฉันเจ็บนะถ้าใครมาย้อนดิฉันอย่างนี้ก็ต้องขอประทานโทษไปก่อนเลย โกรธไหมโกรธเหมือนกันนะ มันแปลว่าเราเนี่ย อะไรเนี่ยหน้าที่ของเราโดยกฎหมายเราไม่รู้เลยเหรอว่าเราต้องทำอะไรให้ได้บ้างนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของหลักการประชาธิปไตยกฎหมายท่านต้องรู้ท่านต้องทำตามหน้าที่ของท่านที่กฎหมายมีไว้ให้ท่านทำอันที่สองในเรื่องของประชาธิปไตยท่านต้องยอมรับการตรวจสอบนะคะในฐานะที่เป็นข้าราชการไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนก็แล้วแต่อย่าไปโกรธนะคะเพราะเรื่องของการตรวจสอบและการคานอำนาจเป็นเรื่องปกติที่อยู่ในสังคมประชาธิปไตยทุกคนมีอำนาจอำนาจเล็กอำนาจน้อย อำนาจใหญ่อำนาจเท่าไหร่ก็ว่าไปแต่อำนาจทุกอำนาจต้องตรวจสอบได้เพราะเรามีอำนาจ มากกว่าราษฎรค่ะ มีอำนาจมากกว่าเพราะฉะนั้นเราถึงต้องยอมรับเรื่องการตรวจสอบในส่วนที่3ของประชาธิปไตยก็คือการมีส่วนร่วมของประชาชนเน้นคิดว่าการทำงานของข้าราชการวันนี้โคตรยากจริงแต่โคตรง่ายก็คือว่าต้องโยนกลับไปให้ประชาชนเขามีส่วนร่วมให้เขาเป็นหลังพิงท่านทั้งหลายที่มาจากสำนักพัฒนาสังคมโดยเฉพาะนะคะซึ่งมาจากเขตหรือที่ต้องดูแลประชาชนอย่างนี้ค่ะต้องถามความเห็นของเขาให้เขามีส่วนร่วมอาจจะใช้เวลานิดนึงแต่เชื่อเถอะค่ะเมื่อเวลาที่ท่านมีประชาชนเป็นหลังพิงอ่ะท่านไปได้ไกล ท่านไม่ค่อยเดือดร้อนนะ แล้วท่านจะต้องตรวจสอบจริงเหรอคนไทยอะคะ รู้จักกันแล้ว ดีกันแล้วเนี่ยนะคะก็ไม่ค่อยทำหรอกค่ะเรื่องอย่างนี้เพราะฉะนั้นง่ายนิดเดียวให้ประชาชนเขามีส่วนร่วมอันนี้คือหลักการพื้นฐาน สั้นๆของประชาธิปไตยในส่วนสุดท้ายคือเรื่องสันติวิธีอย่างที่พูดกันแล้วเนี่ยนะคะว่าทัศนคติเชิงบวกแล้วก็เอาใจเขามาใส่ใจเรารวมถึงการสื่อสาร ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เจรจาไม่ได้ เจรจาได้หมดนะคะอธิบายความแต่ต้องอธิบายความด้วยความมีอารยะคือไม่ใช่ลุกขึ้นตะโกนด่าเขาหรืออะไรสักนี่พูดถึงว่าในหมู่คนที่ทำงานด้วยกันเองด้วยกันนะคะและรวมไปถึงประชาชนด้วยเช่นเดียวกันทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องง่ายๆที่จะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากนะคะยากเพราะว่าประชาชนที่มาหาเราเนี่ยเขาจะมีความแตกต่างหลากหลายมากแล้วเวลามาถึงเราในอารมณ์มักจะไม่ค่อยดีแล้วค่ะเพราะฉะนั้นท่านถึงยากนะคะในการปฏิบัติงานและก็ปฏิบัติตามสิ่งที่ได้แบ่งปันกันท่านฝึกความอดทนสักนิดหนึ่งบ้านเมืองประเทศไทยนี้อยู่ใน ภาวะแวดล้อมของพุทธศาสนาที่สอนให้ท่าน ใช้สติปัญญานะคะค้นหาความจริงและให้ท่านอดทน ให้ท่านมีเมตตาให้ท่านมีอะไรต่ออะไรอีกเยอะแยะหลายอย่างไปหมดเลยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะช่วยให้ท่านก็เรียกอะไรฮะ มีโอกาสในการที่ทำจิตให้สงบนิ่งได้มากกว่าที่อื่นๆมั้งคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะขอ จบไว้ตรงนี้นะคะฝากไว้สิ่งละอันพละน้อยก็อยากจะขอให้ท่านมีความสุขจริงๆในการทำงานเพราะงานท่านยากถ้าท่านไม่พยายามมองหาความสุขนะคะมันจะมีความทุกข์จริงๆไม่อยากให้ท่านมีความทุกข์เพราะยังอยู่อีกหลายปีมันก็ท่าทางเนี่ยบางคนเพิ่งมา2ปี20ปีก็ยังอีกหลายปีกว่าจะเกษียณเพราะฉะนั้นก็ช่วยมองในสิ่งที่เรามีทำอะไรได้ทำเลยนะคะคิดซะว่าทำให้คนเขามีความสุขนั้นก็คือเป็นความสุขใจของเราเช่นเดียวกันงานของกรุงเทพมหานครนั้นมันเป็นงานที่จะต้องดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในทุกเรื่องนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้มา อยู่กันในวันนี้แล้วก็ขออวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิตการงานนะคะแล้วก็รวมทั้งมีความสุขกายสบายใจตลอดไปนะคะอะไรที่ทางฝ่ายบริหารจะช่วยให้ท่านทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความสุขช่วยบอกทีนะคะอย่านั่งเป็นทุกข์อยู่คนเดียว แล้วก็ไม่ต้องใช้โซเชียลมีเดียด่าลุกขึ้นมาบอกตรงๆเลยไม่มีปัญหาอะไรนะคะใช้โซเชียลมีเดีย บอกก่อนนะคะดิฉันไม่ทราบว่าผู้บริหารอื่นเขาอ่านหรือเปล่านะคุณชลีไม่อ่านเลยนะเพราะฉะนั้นบอกด่าไปเท่าไหร่ไม่รู้เรื่องค่ะ เพราะฉะนั้นเดินมาบอกตรงๆง่ายกว่านะคะก็เท่านี้เอง ขอบคุณนะคะท่านมีคำถามไหมคะมีอยู่สัก2 นาทีโอ้ความจริงเลยแล้วเนี่ย มีไหมคะ อาจารย์สุวัฒน์ทำท่าจะค้อนแล้ว ถ้าไม่มีก็ขอขอบคุณนะคะท่านวิทยากรท่านอาจารย์สุวัฒน์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีท่านวิทยากรที่มาจากกรมส่งเสริมด้วยใช่ไหมคะ ยังไม่มาใช่ไหมคะ โอเคไม่เป็นไรก็ขอบคุณวิทยากรทุกท่านแล้วก็ขอบคุณต้องบอกว่าน้องๆทุกคนนะคะแล้วก็จริงๆขออวยพรให้มีความสุขให้มีความสุขกายสบายใจตลอดไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ